ลูกค้าตัว19.19 1,090แล้วเก็บมันอาค่ะลูกค้า KA P P ต้นสปีแคมีให้ล้อแม็กเป็นมาแล้วนะลูกค้ามีแม็กไลเนอร์นี้กับกระจกไฟฟ้าแบบคู่หน้าค่ะ
มาเลยค่ะ D-Max สเปคค่ะ 1,900 ซีซี DDI ค่ะ ตัว S ค่ะรถ19.19 ราคาคันนี้300,000ออนไลน์เปิดราคามาแล้วไม่ได้ค่ะมากกว่าใช้ค่ะ2,000เทียมราคา302,000บาท302,000 4,000ราคาเป็นค่ะ4,000 3 4,000นับหนึ่ง6,000ราคาออนไลน์3 3 1,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
3 1,000นับสอง3 3 1,000บาทราคาออนไลน์ค่ะหมายเลข30122ซึ่งต่อหรือต่อราคาได้ดีมากกว่าเชิญค่ะ3 3 1,000บาทราคานี้ที่ออนไลน์306,000บาทนับ8,000 3 3 8,000บาท3 3 8,000นับหนึ่ง 3 3 8,000นับสอง 3 3 8,000บาทราคาออนไลน์หนึ่งคือราคา3
หนึ่ง นับสอง
3 1มานับหนึ่ง 3 3 1มานับสอง 3 3 1บาทค่ะออนไลน์หมายเลข30122ซึ่งต่อหรือต่อราคาได้3
หนึ่ง นับสอง
3 1บาทที่ออนไลน์ค่ะนับ สามขายค่ะ
ก็ขายในราคา 310,000 บาทออนไลน์ปั๊มเลย30122 30122นะประมาณ 310,000 บาทออนไลน์ได้ขอบคุณค่ะ มาเลยค่ะต่อไปเราชมกันต่อลูกค้า18กันต่อเลยนะลูกค้า18ต่อไป